ขอโทษนะคะ
ได้เอาได้ครับ
ให้น้องมา
เอาไหมคะ
บิวกิ้นขยับมาได้
อ่ะเรียบร้อยจ้ะ
เอาได้ครับ สวัสดีครับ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  ขอบคุณครับ
ยัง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 อ่ะก่อนอื่นค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยเออ
เรฟเรนเกษตร
เลย
ครับ วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับ โครงการใหม่ของทาง เอส ซี Asset นะครับ
อืม
เป็นโครงการ Reference อยู่ที่เกษตร District นะครับผมก็เป็นคอนโดที่สูงที่สุด แล้วก็เพดานสูงที่สุด แล้วก็ตึกก็สูงที่สุดด้วยนะครับผมแล้วเขาก็มีฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างที่ที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันในในคอนโดปกติทั่วไปนะด้วยคอนเซปต์ Limitless in Design นะครับผมก็เราก็จะเห็นอะไรที่มันสนุกสนุกที่นี่เยอะมากครับ ใครว่าว่างๆก็อย่าลืมเข้ามาชมห้องตัวอย่างมาคุยกับทางทีม เอส ซี Asset นะครับ
มันตอบโจทย์ยังไงบ้างครับพี่กิ้นขาตอบโจทย์ยังไงบ้างแบบ
ก็จริงๆตรงนี้อยู่ตรงข้ามมอเกษตรเลยครับ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วย แล้วก็ผมว่าผมว่าหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเขาพยายามจะทำฟังก์ชันให้มันให้มันตอบโจทย์คนที่อยู่จริงๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือว่า layout ของห้องอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องของการทำให้เพดานมันสูงขึ้นไปถึง สี่จุดแปด เมตรอะไรเงี้ยผมว่ามันทำให้มันโปร่งแล้วก็ได้ได้ฟังก์ชันเหมือนเวลาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ชอบฟังก์ชันไหนที่สุด
โอ้ชอบทุกอันเลยพี่
โอ
ชอ้บทุกอันเลยนี่อยากจะขนมาทั้งตระกูลเลยเนี่ย
เออเราสักห้องไหมคะ
อะไรนะฮะ
เราสักห้องไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวหลังงานต้องไปคุยแล้วฮะ
อ่า
จะมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนกับเรามีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ด้วย
ครับ
คิดคอนเซปต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกครับจริงๆก็ก็มาเป็นอ่าหลักๆก็คือเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แล้วก็แล้วก็มามาช่วยโปรโมทอะไรอย่างงี้มากกว่า <laughs> ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าชอบไงชอบชอบโครงการตั้งแต่ตอนที่เขามามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออน่าทำงานด้วยแล้วน่าจะสนุกอะไรเงี้ย
เออ ให้ฝากโปรเจกต์ดีๆนี้หน่อย
ครับก็ยังไงฝาก Reference เกษตร District นะครับผมแล้วก็ฝาก Reference อีกหลาย ๆ ที่ด้วยมีทั้งเอกมัยแล้วก็มีสาทรด้วยนะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนเข้ามาดูห้องตัวอย่างแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันได้นะจ๊ะ
อ่าแต่ที่เนี่ยอย่างล่าสุดเข้าเลยปีใหม่ล่าสุดที่ผ่านมาที่ไปร่วมงานมา
ครับ ครับ
ผู้ว่ากทมมีแซวว่าเออถ้าจะมีความรักที่ดีต้องมีความรักแบบคู่เรา
ฮะ
เออรู้สึกยังไงบ้างคุณเวดี
ก็ก็เขินนิดนึงนะเขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่ก็แต่ก็ดีใจที่ผู้ว่ารู้จักฮะ
อืม
ครับ
แต่ react วันนั้นเราใหญ่มากเลยนะ
ผมตกใจผมก็นั่งยืนรอพลุขึ้นไงแล้วเอ้ยตอนนั้นพลุจบไปแล้วหมาย
อืม
อ่า
ถึงว่าก็ยืนยืนแบบกับผู้ใหญ่บ้านเมืองเต็มไปหมดเลยแล้วก็เพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยก็ไม่นึกว่าเขาจะ mention มาถึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยตกใจนิดนึงอะไรครับ
อย่างเพื่อนบนเวทีก็มีแซวเราตามผู้ว่าเหมือนกัน
ใช่ครับทีนี้มากันใหญ่เลยฮะใช่
ก็เป็นกลายเป็นสีสันสนุกตรงนั้นไปเลย
ครับ ครับ
เขินไหมจริงๆพอเวลามีคนแซวแบบนี้แล้วแบบมีแฟนๆ
เขินนี่พี่พูดผมยังเขินอยู่เลยเนี่ยเออ
กรี๊ดกราด
คือหมอดูมันมีหมอดู
ครับ
ชื่อดังเขาเขาก็จับไพ่เกี่ยวกับคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าแบบมัน ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากเลยเหรอ
ใช
มวลรวมของคู่เราดีมาก
อุ้ยตาย่
เออบิวกิ้นรู้สึก
นี่ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ Reference นี่ก็ดีไปหมดเลยอะอะไรก็ดีไปหมด
เออ ไปต่อไม่รู้
อ่ะ
เออ
ก็อย่างที่เขาบอกอะก็คือแบบ
อืม
ถ้าแบบมีความรักที่แบบมีแบบคู่ของเราอะไรก็กดดันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับพี่กิ้น
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เลยเพราะว่าผมว่า ผมว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกับคนรอบตัวทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าแม้กระทั่งพีพีอะไรเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาแล้วก็หมายถึงว่าเราก็เติบโตขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยรวมถึงผมว่า
อืม
เอ่อ ความสัมพันธ์หมายถึงว่าในเชิงความสัมพันธ์เราเห็นเขาเติบโตเราเห็นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเป็นมีแต่ความหวังดีให้กันมากกว่า
อืม
อืม
ปกติเราเชื่อดวงไหม
อย่างเรื่องของ เอออย่างเรื่องของดวงอะไรอย่างงี้พี่กิ้นเชื่อไหม
อะไรนะครับ ก็ ไม่ค่อยครับฟังบ้างฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เอามายึดติดกับ กับการใช้ชีวิตขนาดนั้นแล้วกันแต่ถ้ามีใครเตือนอะไรเราก็เราก็ฟังนะครับอ่า
แสดงว่าเราก็รับแต่ part แบบเรื่องราวดีๆเนาะเออเวลาใครชมว่าปีนี้ปังแน่นอนปีนี้มาแน่นอน
เรื่องราวดีๆเรารับหมดเรื่องราวดีเรารับหมด ใครชมเรารับหมด
เออ
ใครใครบอกว่าใครด่าเราเราก็เชิดใส่ ล้อเล่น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 ดูแบบจริตมั่นขึ้นมาเลยนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เราอยู่เราอยู่กับ
อย่างปีนี้เป็นปีทองไงบ้าง
ปีนี้เหรอ ผมว่าปีนี้มันมันมันเป็นปีที่ ที่ผมได้ทำอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยหมายว่ากลับกลับมาเล่นหนังกับพีพีด้วยแล้วก็ได้ร่วมทุนทำหนังด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงจริงๆแล้วหลักๆเลยของผมปีนี้ก็คือ เอ๊ะปีนี้หรือปีที่แล้วนะปีนี้ใช่ไหมฮะ
ปีนี้
ปีนี้ก็มีหนังอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นปีที่ไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยจริงๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะกลับกลับไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับไปกลับมาอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายๆมิติเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะได้เจอเพื่อนใหม่
ไม่ได้หายหน้าหายตาแน่นอนแฟนๆได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนครับนี่ผมก็ยังอยู่ตรงนี้
เออ
เอ อ แต่พูดถึงเรื่องหนัง
ครับ
อืมหลานมาก
หลานม่าของเราซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ครับ
เข้าชิงออสการ์
เตรียมจะเข้าเป็นจะเป็นหนึ่งในห้า
อยากให้
ครับ
แล้วอะไรอย่างงี้พี่กินลุ้นมากน้อยขนาดไหน
อยากอยาก อยากให้ชวนอยากให้ชวนแฟนๆหน่อยแบบร่วมลุ้น
ไปพร้อมกัน
ให้เอ่อภาพยนตร์ของเราเนี่ยไปเข้าหนึ่งในห้าของการเข้าชิงรางวัลออสการ์
ครับ ครับ ก็ ว่าจริงๆแล้วหลานม่ามันเดินทางมาถึงตรงนี้มันมันค่อนข้าง มาไกลมากๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็เกินฝันมากๆเนาะผมว่าจริงๆแล้วอ่ามันก็เกิดจากจาก การ support หรือความรักของของคนที่เข้ามาดูแล้วก็แล้วก็ ผูกพันกับหนังแล้วก็ให้คุณค่ากับมันแล้วก็ทำให้หนังมันมันได้มีคุณค่าขึ้นมาจากคนที่มาดูและให้คุณค่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมก็ก็อยากจะขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่หมายถึงว่าเข้ามาดูแล้วก็ support นะแทนผมว่าทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยิ้มหน้าบานกันทุกคนอะไรเงี้ยผมว่า ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันวันที่สิบเจ็ดเนี้ยจะจะมีโอกาสได้เข้าไปเป็นหนึ่งในห้าไหมแต่หมายถึงว่าผมว่าการที่ได้ติด shortlist สิบห้านี่มันก็มันก็คือสุดยอดของของสิ่งที่เรารู้สึกว่า ทำมาแล้วอะในงานที่เราทำมาเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่หลายคนก็แอบหวังว่าอยากให้มันเข้าไปถึง
ผมก็แอบหวังเหมือนกันแอบแอบลึกๆแอบลึกๆครับแอบลึกๆใช่
รู้สึกไงที่แบบแฟนๆก็คือตอบรับเอาจริงแฟนคลับต่างประเทศเองก็หันมาดูภาพยนตร์แล้วก็ผลงานคนไทย
ครับ ทำไมไม่ดูตรงๆจะหันหันมาดูมันก็เมื่อยคอเลย
อ่ะลองดูตรงๆก็ได้ค่ะตรงๆเออเอาเอา
อ๋อ ฮะ ครับ อ๋อ ขอโทษขอโทษนะ
เออเออ
ครับผมว่าผมว่ามันมันมัน มันมันเปิดประตูหลายๆบานนะให้ให้ให้กับให้กับคนทำหนังอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วการที่หนังมันสามารถไปไกลได้ขนาดนี้ไป ไปไปสร้างความสนใจไปสร้างคุณค่าให้กับคนที่ที่อยู่นอกประเทศหรือว่าในหลายๆที่ของโลกเนี้ยผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ ที่ ผมว่ามันเป็นเรื่องน่าภูมิใจอะแทนแทนทีมงานนะหมายถึงว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งแต่หมายถึงว่าผมว่ามันมีคนอีกหลายๆคนที่ที่เขา อยู่กับหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกมามานานมาก่อนแล้วเขาอาจจะใช้เวลาใช้ความทุ่มเทมากกว่าผมอีกอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับ ภาพรวมของอ่าคนทำงานทำหนังทำซีรีส์อะไรเงี้ยที่ที่เรามีโอกาส ออกไปไกลได้ขนาดนี้แล้วหมายถึงว่ามันก็พิสูจน์ได้เห็นว่างานของไทยอ่ะมันมันมีคุณค่า มากกว่าที่เราเห็นอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ถ้ามีมีติดต่อเข้ามาเป็นแนวแนวนี้อีกแนวชีวิตแนวดราม่าก็คือพร้อมที่จะลงไปร่วม
ก็จริงๆผมว่ามันมัน มันมันมีหลายๆ factor อะไรเงี้ยผมว่า เรื่องเรื่องแนวด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องอ่าผู้กำกับหรือเรื่องโปรเจกต์เรื่องเวลาไทม์ไลน์อะไรเงี้ยเรื่องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับโปรเจกต์แล้วก็ที่ โอกาสที่มันจะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าถ้ามีอะไรดีๆผมก็อยากอยากเข้าไปทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อยากลองแนวไหนมีแนวไหนที่ยังไม่ได้ลองแล้วแบบถ้ามีโอกาสเผื่อแบบผู้จัดแบบเห็น
แนวตั้งเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยครับปกติเล่นเป็นเป็นแนวนอน
อ่ะลองดูลองดู
แน่นอน
หมดเลยใช่ ครับ
เออ น่าจะเหงาเพราะว่าไม่มีคนช่วย
<laughs> เหงาเหงา ครับ
พร้อมเสิร์ฟไหมครับพี่กิ้น
อะไรนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟไหมครับ
เสิร์ฟ
เออ
ครับเนี่ยเสิร์ฟเสิร์ฟตลอดครับ
เออ เออ
ตอนนี้ติดคำว่า เสิร์ฟชีเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
มีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
หลายคนถามว่ารู้จักความหมายของคำว่าชีเสิร์ฟหรือยัง
เออ
รู้ อ่าแต่ว่า ไม่รู้ว่ารู้ถูกไหม
ว่ารู้
ใคร
ไม่รู้ว่ารู้
แต่ไม่รู้เออ
ใครใครเป็นคนสอนเรา
พีพีเป็นคนสอน
อ่า
เขาบอกว่าชีเสิร์ฟคือชีเสิร์ฟแบบ
อ่า
อ่า
ทำให้อะไรเงี้ยอ่าสมมติแบบอะไรนะเขาแบบเนี่ยสมมติเขาถอดเสื้อถอดผ้าอะไรเงี้ยเขาบอกเขาเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟให้กับผู้รับชม
อ่า อ่า เออ
เออเขาบอกอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างประมาณนี้ใช่
เออ
อย่างที่ทะเลที่ผ่านมาก็ชีเสิร์ฟเหมือนกัน
เสิร์ฟไหม
เออ
อย่างนี้คือถือว่าชีเสิร์ฟใช่ไหมอ่า
เสิร์ฟเออ
ก็งั้นงั้นแหละ
มี
เออ
มีคำไหนอีกบ้างไหมครับพี่กิ้นหามีคำไหนอีก
ครับ
เขาสอนคำไหนอีกไหม
บ้างไหมคะ นอกจากชีเสิร์ฟแล้วพี่กิ้น
เออ
นอกจากชีเสิร์ฟแล้วเขาก็จะมีอะไรนะที่เขาชอบพูดช่วงเนี้ย
เหยิน ฮอป
คุณคุณอะไรนะ คุณเทกี้
คุณเทกี้
อ่าเออเขาชอบพูดทั้งวันเลยครับพูดทั้งวันเขาชอบมาก
อ๋อ thank you thank you เออ
ช่วงนี้แล้วก็อะไรนะ
อ่ะเขาพูดยังไง
อดทนอดทนจนกว่าจะแลนด์นะเอออดทนจนกว่าเขาพูดบ่อยเขาพูดบ่อยมากใช่
เออ เออ
พี่อยากฟังสำเนียงเขาแบบกินอ่ะ
สำเนียงพี่พีเหรอ
เออ
ที่เราได้ยินอะเรายังไง
เขาก็จะคือเทกี้
เออ
เทกี้อย่างเงี้ยแบบมันจะเหมือนลากๆแล้วก็แบบดี้
เออ เออ
จบตอนท้ายอะไรเงี้ย
แต่กินรู้ไหมว่าหลังจากกิน ใช้คำว่าชีเสิร์ฟบ่อยๆตอนนี้คือเขาใช้ทุกเพศทุกวัยโดยไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายคืออะไร
ครับ เหรอ ผมว่ามันก็ก็สนุกดีนะหมายถึงว่าก็ไม่ต้องพูดเนี่ยชีเสิร์ฟเนี่ยเราก็พูดพูดได้พูดได้
กลายเป็นว่าเหล่าชายหนุ่มมารู้จักกันเต็มไปหมดเลยชีเสิร์ฟ
ใช่ไหม จริงเหรอ จริงเหรอ ตายละ
เราต้องไปหาคำใหม่ไหม
คำใหม่เหรอ
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าผมขอหามีคำใหม่พี่มีคำใหม่สอนมา
อย่าอย่าอดทนจนกว่าจะแลนเราลุกเอาใหม่
อดทนจนกว่าจะแลน ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนอดทนจนกว่าจะแลน
เออ เออ อืม ก็งง
อะไรใหม่ๆเนาะ
งง เลยต้องลองอะไรใหม่
ใช่ใช่แต่ว่าผมว่า ผู้จัดการผมก็จะ educate ตลอดเรื่องแบบศัพท์ใหม่ในโซเชียลอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดนั่นเปิดนี่ให้ดูอะไรเงี้ยใช่
ๆอ่า อ่าฮะอ่าฮะ เออแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เราก็แพรวพราวขึ้นนะหมายถึงเราก็ติดแบบจริตของพีพีมา
สับเสิร์ฟจริตอย่างงี้เลิศเกิน
เยอะเหมือนกัน
ก็ influence กันมา influence กันมาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวก็รอดูว่าในอนาคตจะมีอะไร ที่จะ influence มาอีก
อืม
ในทางดี
อืม
นะฮะ ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เดี๋ยว insert ข้างล่างก่อน
ได้ครับ
จนจบเหรอจนกว่าจะลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บิวกิ้นค่ะทางนี้นะเดี๋ยวต้องนี้ต้องนี้ โอเคเสร็จแล้วทางนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคครับ
กิน
อ่ะพี่เกณฑ์ขาต้องนี้คนเดียวนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
กินครับกินครับโอเคหล่อที่สุดในโลก กินครับโลก ทำไมคะ
ขอหน้าตรงมาเลยจ้า อ่ะเดินจำต่อ
กินกินต้องมี อันนี้ด้วยลูกโอเค
บิวกิ้นขอสายตาอีกนิดนึงนะวิดีโอนะคะ ดีมาก
ครับ
พี่กินกล้องนี้ด้วยค่ะ รูปจ้าอีกรูปค่ะ กินชีเสิร์ฟแบบไหน
อะไรนะฮะ ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ
กินขอกล้องนี้ค่ะพี่กิน กินขอกล้องนี้ ดูนะคะ กินขอเสิร์ฟกล้องนี้นะคะ
ขอเสิร์ฟ
พอแล้วเสิร์ฟแล้วใช่ไหมเสิร์ฟแบบลอนดอนได้ไหม
ยังไงอะพี่
I don't know.
I don't know either โอเคไหมครับขอบคุณนะครับ
พี่กินพี่กินขอ
เอาได้ครับ
ตะกี้หลับตา
โอ้ ได้ได้
หลับตา พี่กินชีเสิร์ฟเลยชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟเสิร์ฟเลย เสิร์ฟยังไงชีเสิร์ฟคืออะไรทำยังไง
กินครับ
ขอบคุณครับ
บิวกิ้นครับพี่หนุ่มมาไม่ทันแบบว่าคิดถึงมาก
คิดถึงพี่หนุ่มมากเลยครับเนี่ยเสียใจมากเลย
เขาจะถ่ายรูป
โอเค
กินอยากกิน
เรา
อาชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
อาชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟโอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเก็บโต๊ะ
ใช่ค่ะ
เราเก็บไปก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ เก็บไปนะคะ
Thank you โอเคที